ด้านที่หนึ่งก็ ข้อที่หนึ่งนะคะด้านความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระนะคะในที่นี้ก็คือจะทำเป็นแบบทดสอบนะคะซึ่งคะแนนเต็มยี่สิบคะแนนเกณฑ์การประเมินก็คือมียี่สิบข้อยี่สิบคะแนนแล้วก็ ถ้าสิบสองข้อก็คือผ่านเกณฑ์นะคะแต่ในนี้ยกตัวอย่างมาแค่สามข้อนะคะก็จะเป็นการจะเป็นข้อสอบก็ได้ข้อกอไก่ขอไข่ก็ได้แต่อันนี้จะทำเป็นอ่าเรียกว่าเครื่องหมายถูกผิดหน้าข้อความ ให้ <laughs> ผู้เรียน ติ๊กเอานะคะอย่างข้อที่หนึ่งนะคะก็ โจทย์ถามว่าสามารถใช้ข้าวเหนียวสามารถใช้ข้าวเหนียวทุกชนิดมาทำเป็นข้าวเหนียวมูนได้ อันนี้ก็เฉลยก็ถูกต้องนะคะข้อที่สองก็คือการแช่ข้าวเหนียวในน้ำสะอาดทิ้งไว้ สามถึงห้า ชั่วโมงก็เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่ม อันที่สามก็จะเป็นการเช็คว่าสังขยาสุกหรือไม่นะคะสุกหรือว่าให้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มลงไปในสังขยาแล้วถ้าถ้าถ้าสังขยาสุกเนื้อสังขยาจะไม่ติดไม้จิ้มฟันขึ้นมาอันนี้ก็ ถ้าถูกก็เช็คถูกถ้าผิดก็ติ๊กผิดนะคะต่อไปเป็นด้านที่สองนะคะด้านทักษะการปฏิบัติก็จะมีอยู่สี่สิบคะแนนมีชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะคะรวมก็ หัวข้อละสิบคะแนนรวมก็จะได้สี่สิบคะแนนนะคะหัวข้อที่หนึ่งก็จะคือจะมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระแล้วก็ทฤษฎีนะคะสองนะคะมีทักษะในการปฏิบัติที่ดีนะคะสามก็คือการให้ความร่วมมือความสนใจของผู้เรียนนะคะแล้วก็สี่ก็จะเป็นจิตอาสานะคะก็จะมีการลงชื่อ วิทยากรนะคะอันนี้ก็คือเอาแบบฟอร์มจากที่ทำจากของแม่แตงนะคะก็จะมีลงชื่อวิทยากรแล้วก็ครูตำบลแล้วก็ให้ผู้อำนวยการ อำเภอลงเป็นผู้อนุมัติค่ะ
ค่ะอันนี้เราดูข้อทักษะนะคะถามว่ามีความรู้ความเข้าใจในทฤษฎีมันยังไม่ใช่ทักษะนะคะเนาะ
ต่อไปเป็นการประเมินชิ้นงานนะคะก็จะมีอยู่ สี่ตัวชี้วัดนะคะก็คือ รวมตัวชี้วัดละสิบคะแนนก็รวมก็เป็นสี่สิบนะคะตัวชี้วัดที่หนึ่งก็จะเป็นความอร่อยของ ชิ้นงานนะคะของขนมแล้วก็ที่สองข้อที่สองก็จะเป็นความสวยงามข้อที่สามก็จะเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อันที่สี่ก็คือความสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือประเมินชิ้นงานที่ที่น้องให้ขนมเขาบอกว่าขนมอันนี้คือคุณภาพเนาะประเมินคุณภาพขนมอร่อยไหมใช่ไหมคะอ่าสวยงามก็คือออกแบบแพคเกจจิ้งใช่ไหมคะให้สวยงามและความคิดสร้างสรรค์ก็คือพวกดีไซน์กล่องอะไรต่างๆสีสัน อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ความสะอาดที่ให้สิบคะแนนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือวัดที่เราจะใช้ได้ นะคะแต่เราจะต้องเน้นว่าทักษะเขาจะวัดอะไรนะคะส่วนชิ้นงานนะเราดูด้วยตาเปล่าอยู่แล้วใช่ไหมความสวยงามความคงทนแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะแม่